สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง เรื่องความสัมพันธ์และฟังก์ชันนะครับ ซึ่งโจทย์ปัญหาเนี่ยนำมาจากหนังสือเรียนสสวท ชั้นม สี่ เล่ม สอง ข้อ หนึ่งถึงห้า นะครับ ในแบบฝึกหัดนี้เนี่ยที่จริงมีมากกว่า ห้า ข้อ แต่ว่าเพื่อไม่ให้วิดีโอยาวเกินไปผมก็เลยจะแบ่งเป็นอยู่ในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นข้อ หนึ่งถึงห้า ขอเริ่มเลยนะครับ ข้อแรกนะครับ จงหา A cross B และ B cross A เมื่อกำหนดให้ A และ B ดังต่อไปนี้นะครับ ก่อนอื่นก็มาทบทวนนิยาม A cross B สั้นๆก่อนนะครับ ก็คือเมื่อ A กับ B เป็นเซตหนึ่งเนี่ย แล้วเราก็จะนิยามว่า A cross B อ่านเป็นภาษาไทยก็คือ A คูณ B นะครับ ก็คือเซตของคู่อันดับ เอ บี โดยที่ A อยู่ใน A แล้วก็ B อยู่ใน B นะครับ ดังนั้นเวลาหา A cross B ก็คือเอา ตามนิยามเนี่ยก็คือจะเป็นคู่อันดับ เอ บี โดยที่ A เราก็เอาสมาชิกใน A มา แล้วก็ B เป็นสมาชิกใน B เช่นในข้อ หนึ่ง นะครับ A เนี่ย มี หนึ่ง กับ สอง นะครับ ส่วน B มี สาม หก เจ็ด นั้นเวลาหา A cross B นะครับ เราก็เอาสมาชิกใน A จับคู่กับใน B แล้วทำเป็นคู่อันดับ ดังนั้นมันก็จะมี หนึ่ง นะครับ คู่กับ สาม แล้วก็ หนึ่ง คู่กับ หก นะครับ แล้วก็ หนึ่ง คู่กับ เจ็ด ต่อมาครับก็จะมีตรงนี้ สอง นะครับ สอง ก็จะคู่กับ สาม สอง คู่กับ หก สอง คู่กับ เจ็ด ก็เดี๋ยวออกมาเป็น สอง คู่กับ หนึ่ง เอ้ย สอง คู่กับ สาม สอง คู่กับ หก สอง คู่กับ เจ็ด นะครับ ตามนี้ ต่อไปครับหา B cross A หรือ B คูณ A เนี่ยนะครับ ก็คือเอาตัวใน B จับคู่กับตัวใน A นะครับ ดังนั้นก็อันนี้อย่าไปสลับสลับกันแล้วเท่ากันนะครับ อันนี้คือการการคูณของเซตไม่ใช่การคูณของจำนวนนะครับ ดังนั้น มันไม่ได้ออกมาแบบเท่ากันนะครับ เวลาเอา B cross A ก็คือเอาตัว B ขึ้นก่อนนะครับ เป็นตัวแรกแล้วเอา A เป็นตัวที่สอง ดังนั้นก็คือเอา สาม ไปจับคู่กับ หนึ่ง สาม จับคู่กับ สอง นะครับ ต่อมาเราก็เอา หก นะครับ จับคู่กับ หนึ่ง กับ สอง ต่อมาก็จะเป็น เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง ก็จบข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ข้อ หนึ่งจุดสอง ก็ทำทำนองเดียวกันนะครับ ผมเขียนเลยไม่อธิบายแล้วนะ พูดเลยเนาะ อย่าง A cross B มันก็คือเอา A ไปจับคู่กับ E F นะครับ แล้วก็ B E B F นะครับ แล้วก็ C E C F คำตอบก็จะออกมาเป็นแบบนี้ A E A F B E B F C E C F ใครเข้าใจอยู่แล้วก็จะกด timestamp ซึ่งผมจะใส่ไว้ในคำบรรยายใต้วิดีโออยู่แล้วเนี่ย ข้ามไปข้อถัดไปก็ได้นะครับ ข้อแรกขอเริ่มจากง่ายๆก่อนนะครับ ส่วน B cross A ก็เอาตัวใน B คู่กับตัวใน A มันก็จะเป็น E A E B E C นะครับ แล้วก็ F A F B F C แล้วก็ต่อมาข้อ หนึ่งจุดสาม นะครับ A มีลบสามลบสองลบหนึ่งนะครับ แล้วก็ B มีหนึ่ง สอง สาม ตอน A cross B ก็เอาตัวใน A จับคู่กับตัวใน B นะครับ โดยเอาตัว A ขึ้นก่อนก็จะเป็นลบสามคู่กับหนึ่งคู่กับสองคู่กับสาม ต่อมาก็เอาลบสองคู่กับหนึ่งคู่กับสองคู่กับสาม แล้วก็เอาลบหนึ่งคู่กับหนึ่งกับสองกับสามนะครับ ดังนั้นมันก็จะมี เก้าอันอย่างนี้ แล้วก็ลบสองหนึ่ง ลบสองสอง ลบสองสาม ต่อมาครับก็ลบหนึ่งหนึ่ง ลบหนึ่งสอง ลบหนึ่งสามนะครับ ต่อมา B cross A ครับ B cross A ก็คือเอา ตัวใน B นะครับจับคู่กับตัวใน A ตัว B ขึ้นก่อนนะครับ ดังนั้นก็เริ่มที่หนึ่งเนี่ย เอาหนึ่งไปจับคู่กับลบสามลบสองลบหนึ่งแล้วก็สองไปจับคู่กับลบสามลบสองลบหนึ่ง แล้วก็เอาสามจับคู่กับลบสามลบสองลบหนึ่งนะครับ นั้นก็จะออกมาเป็นเซตของคู่อันดับ หนึ่งลบสามแล้วก็หนึ่งลบสอง หนึ่งลบหนึ่ง สองลบสาม สองลบสอง สองลบหนึ่ง แล้วก็ ต่อไปก็ สามลบสาม สามลบสองแล้วก็ สามลบหนึ่งก็ครบแล้วนะครับนั้นก็เลยจบข้อ หนึ่งจุดสาม แค่นี้ ต่อไปมาดูข้อสองนะครับ โจทย์บอกว่า ถ้า n นะครับเป็นจำนวนสมาชิกของเซต A และ m เป็นจำนวนสมาชิกของเซต B แล้วจงหาจำนวนสมาชิกของ A cross B B cross A A cross A และ B cross B นะครับอ่ะก็ทบทวนสูตรเล็กน้อยนะครับ ก็คือจากนิยามเนี่ย A cross B คือเซตของคู่อันดับ A B โดยที่ A อยู่ใน A B อยู่ใน B เนี่ย ดังนั้นจำนวนคู่อันดับในนี้มันมีกี่ตัวนั่นแหละครับ ก็คือคำถามข้อสอง ก็คือตัวใน A นะครับ ตามโจทย์บอกมี n ตัว ตัวใน B บอกมี m ตัวเนี่ยสูตรก็คือเอา คูณกันดื้อๆเลยนะครับ สูตรก็คืออันนี้นะครับ A cross B เนี่ย นะครับจำนวนสมาชิกของมันก็คือจำนวนสมาชิกใน A คูณกับจำนวนสมาชิกใน B คูณตรงนี้ก็คือเอา cross กันคือเซตคูณกันนะครับ แล้วหาจำนวนสมาชิก ส่วนตรงนี้มันเป็นจำนวนสมาชิกก็คือจำนวนจริงธรรมดาเนี่ยก็คูณกันแบบจำนวนจริง ดังนั้นอย่างเช่นข้อสองนะครับ เขากำหนดให้ว่า จำนวนสมาชิกของ A เนี่ยมี n ตัว ดังนั้นเนี่ยอันนี้คือ n นะครับ แล้วก็จำนวนสมาชิกของ B เนี่ยคือ m ตัว ดังนั้นตรงนี้คือ m มันก็เลยออกมาเป็น n คูณ m ธรรมดาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาหา b cross a นะครับ ก็คือจำนวนสมาชิกของ b คูณกับจำนวนสมาชิกของ a b คือ m แล้วก็จำนวนสมาชิกของ a คือ n จะเห็นว่าจำนวนสมาชิกของ a cross b กับ b cross a มันเท่ากันนะครับ เพราะมันก็คือเอาจำนวนสมาชิกแต่ละเซตคูณกันเนี่ย n คูณ m กับ m คูณ n ในที่นี้เท่ากัน เพราะว่าอันนี้คือจำนวนจริงคูณกันนะครับ ส่วนตอนเซต original เนี่ย a cross b กับ b cross a ไม่ได้เท่ากันนะครับ มัน มัน มันเป็นเซตของคู่อันดับที่หน้าตาต่างกัน เช่น หนึ่ง สาม อันนี้ สาม หนึ่ง ละ แล้วก็ หนึ่ง สาม ไม่เห็นมีในนี้นะครับ แล้วก็ สาม หนึ่ง ก็ไม่ได้มีในนี้ อย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นเซตไม่ได้เท่ากัน แต่จำนวนสมาชิกของเซตเท่ากัน ต่อไปครับ มันก็จะมี a cross a นะครับ อ่า นี่เฉลยข้อสองนะครับ อันนี้ อันนี้สูตรสำหรับข้อหนึ่งโอเค ข้อสองจำนวนสมาชิกของ a cross a ก็คือจำนวนสมาชิกของ a คูณกับจำนวนสมาชิกของ a นะครับ มันก็จะออกมาเป็น n คูณ n นะครับ ซึ่งก็คือ n กำลังสอง ต่อมา b cross b ก็ เอาจำนวนสมาชิกของ b คูณกับจำนวนสมาชิกของ b ซึ่งก็คือ m คูณ m นะครับ ก็คือ m กำลังสอง ก็เลยจบข้อสองแค่นี้นะครับ ต่อไปมาดูข้อสามนะครับ เขาบอกว่ากำหนดให้ m คือเซตของ หนึ่ง สอง แล้วก็ n คือเซตของ สอง สาม p คือเซตของ สี่ ห้า จงเขียนเซตต่อไปนี้แบบแจกแจงสมาชิกนะครับ มาดูข้อหนึ่งนะครับ สามจุดหนึ่ง นะ ก็คือให้หา m cross n union กับ m cross p เราก็นั่งหาไปตรงๆเลยนะครับ m cross n ก่อนครับ m cross n ก็คือเซตของคู่อันดับโดยที่เอาตัวใน m จับคู่กับตัวใน n นะครับ ตัวใน m มี หนึ่ง สอง ตัวใน n มี สอง สาม ดังนั้นก็เอา หนึ่ง คู่ สอง หนึ่ง คู่ สาม จากนั้นก็เป็น สอง คู่ สอง สอง คู่ สาม อย่างนี้นะครับ <coughs> ต่อมาก็ union นะครับ ลอกมาเฉยๆแล้วก็ union กับ m cross p m cross p ก็คือเซตของคู่อันดับ ที่เอาตัวแรกคือตัวใน m และตัวที่สองคือตัวใน p นะครับ เอามาจับคู่กัน ตัวใน m อยู่นี้ ตัวใน p อยู่นี้ ดังนั้นก็จะมี หนึ่ง สี่ นะครับ แล้วก็ หนึ่ง ห้า สอง สี่ สอง ห้า นะครับ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า แล้วก็ สอง สี่ สอง ห้า นะครับ แบบนี้ <coughs> แล้วก็เราก็เอามา union กัน ก็เขียนเรียงเป็นธรรมดาเลยครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สอง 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 สาม นะครับ แล้วก็ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สอง สี่ สอง ห้า นะครับ ไม่ ไม่มีตัวซ้ำกันก็เอามารวมกันดื้อๆเลย ก็จบข้อ สามจุดหนึ่ง นะครับ ต่อไปข้อ สามจุดสอง นะครับ สามจุดสอง นี่ผมบอกไว้ก่อนว่าที่จริงแล้วเนี่ยเขาให้คำนวณอย่างเงี้ย ผมเข้าใจว่าเขาอยากให้นักเรียนสังเกตว่ามันเท่ากันนะครับ ก็คือโดยทั่วไปเนี่ย เวลาเรามี A cross B นะครับ union กับ A cross C เนี่ย มันจะเท่ากับ A cross B union C นะครับ ดังนั้นอย่างเช่นข้อนี้นะครับ M cross N union กับ M cross P เนี่ย มันดึง M ออกไปได้นะครับ ทำคิดคล้ายๆแบบใน จำนวนจริงนะครับ ที่ว่าเวลาเรามี A คูณอยู่กับ B บวก C เงี้ย เราก็ออกมาเป็น A คูณ B บวก A คูณ C ได้นะครับ ถ้ามองจากนี่มานี่ก็คือการกระจายนะครับ ถ้ามองจากนี่มานี่ก็คือคล้ายๆว่าดึง A ที่เป็นตัวร่วมออก อันนี้ก็เช่นกันนะครับ ถ้าเรามองจากข้อหนึ่งมาข้อสองเนี่ยว่ามันจะเท่ากันก็คือคล้ายผมดึงตัวร่วมคือ M ออก มันก็เหลือ N union P นะครับ ตามนี้ หรือถ้าเกิดว่าจากสองไปหนึ่งก็คือคล้ายๆว่าผมกระจาย M เข้าไปเนี่ยก็เป็น M cross N และ union กับ M cross P ตามนี้นะครับ จริงๆก็คือข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ยคำตอบจะเหมือนกัน สูตรทั่วไปก็คือตามนี้นะครับ คราวนี้สมมุติว่าเรายังไม่รู้สูตรเราก็นั่งทำตรงๆก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ สามจุดสอง นะครับ M cross N union P นะครับ เราก็ออกมาเป็นอย่างนี้ M ก่อนนะ cross กับ N union P ก็แจกแจงสมาชิกมาก่อนครับ N union P อยู่ตรงนี้นะครับ N มันมี สอง สาม P มัน สี่ ห้า เอาสองเซต union กันก็จะเป็น สอง สาม สี่ ห้า ธรรมดา เป็นแบบนี้นะครับ และ M ในในโจทย์ก็คือ หนึ่ง สอง นะครับ cross กับ สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วเวลาเอาสองเซตคูณกันหรือว่าสองเซต cross กันเนี่ย ก็คิดแบบเดิมนะครับ ก็คือเอาสมาชิกพวกนี้นะครับจับคู่กับพวกนี้ โดยเอาตัวตัวนี้ขึ้นก่อน แล้วตัวนี้ตามหลังเป็นอันที่สอง แล้วมันก็จะเป็นเซตของคู่อันดับนะครับ มันก็จะมีหนึ่งนะครับ จับคู่ สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า ต่อมาก็จะเป็นคู่อันดับ สอง จับคู่ สอง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า นะครับ ก็เลยออกมาเป็น หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า แล้วก็ สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า แบบนี้ คราวนี้สังเกตว่ามันเท่ากันเพราะว่า หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม ตรงนี้ก็จะโผล่มาตรงนี้นะครับ คราวนี้ สอง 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 สาม ก็จะโผล่มาตรงนี้นะครับ แล้วก็ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า คืออันนี้นะครับ แล้วก็ สอง สี่ สอง ห้า ก็คือแบบนี้ นั้นพอเราเทียบแล้วก็จะเห็นว่า สอง เซตนี้ก็คือเซตเดียวกันนะครับ ก็เลยจบข้อ สามจุดสอง แล้วก็ให้สังเกตด้วยว่า A cross B union กับ A cross C เนี่ยดึงคล้ายๆดึงตัวร่วมออกมาได้เป็น A cross B union C หรือถ้ามองจากนี่มานี่ก็คือเอา cross เนี่ยแจกแจงการ union ได้ นะครับ อันนี้ผมเขียนไว้นะว่าสูตรสำหรับข้อ สามจุดหนึ่ง กับ สามจุดสอง คืออันนี้ ต่อมามาดูข้อ สามจุดสาม นะครับ M cross N intersect P เอา N intersect P นะครับ N มันมี สอง สาม แล้วก็ P ก็คือ สี่ ห้า แสดงว่าเอา สอง สาม intersect สี่ ห้า มันก็คือเซตว่างนะครับ มันไม่มีตัวซ้ำกัน ก็เลยเป็นเซตว่างไปเลย พอเป็นเซตว่าง cross กับอะไรก็เป็นเซตว่างนะครับ อันนี้ ไม่ต้องคิดมาก เพราะว่าตามนิยามเนี่ย นะครับ A cross B ก็คือเซตของคู่ดับ เอ บี โดยที่ A อยู่ใน A B อยู่ใน B ทั้งนี้ถ้าหนึ่งตัวมันเป็นเซตว่างเนี่ยมันก็จะไม่มีตัวที่เป็นสมาชิกก็เลยก็คือไม่มีคู่ดับ เอ บี แบบนั้นก็คือเป็นเซตว่างนั่นเองนะครับ ต่อมาครับมาดูข้อ สามจุดสี่ สามจุดสี่ เนี่ย ก็คือให้ดู M cross N intersect M cross P พอทำเสร็จแล้วก็คือเขาอาจจะให้เราสังเกตว่าข้อ สาม กับข้อ สี่ จริงๆแล้วเท่ากันนะครับ ซึ่งก็คือไม่ใช่เท่ากันเฉพาะข้อนี้แต่เท่ากันโดยทั่วไปนะครับ ผมเขียนสูตรไว้ก่อนนะว่า สามจุดสาม กับ สามจุดสี่ เนี่ย ที่จริงเราสามารถสังเกตได้ว่า A cross B intersect C เนี่ยจะเท่ากับ A cross B intersect กับ A cross C ถ้าเรามองจากนี่มานี่ก็คือเสมือนว่าเราเอา cross เนี่ยแจกแจงไปบน intersect ได้นะครับ แบบนี้ แล้วก็ถ้ามองจากนี่มานี่ก็เหมือนเราดึง A cross คล้ายๆเป็นตัวร่วมนะครับ ถ้ามองแบบจำนวนจริงนะ ดึงออกมาก็เหลือเป็น B intersect กับ C นะครับ คราวนี้สมมุติว่าไม่รู้สูตรก็นั่งทำตรงๆไปก่อนนะครับ M cross N intersect กับ M cross B มันก็ออกมาเป็นอย่างนี้ M cross N ก็จับคู่เลยนะครับ ตัวนี้จับคู่กับตัวนี้เนี่ย ก็จะมี หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สอง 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 สาม อ๋อจริงๆเราหามาแล้วนี่นะ อ่ะอย่างนั้นผมผม ผมไม่เขียนใหม่แล้วแล้วกันนะ เพราะเราหามาแล้วตรงนี้เนี่ย M cross N เราหามาแล้วนะครับ แล้วก็ M cross P มาหามาแล้ว แต่ว่าในข้อ สามจุดหนึ่ง เนี่ยเราเอามา union คราวนี้เราจะเอา เอาตัวเนี้ยนะครับมา intersect ตามตามข้อนี้นะครับ ดังนั้นก็คือเอาเซตนี้ที่หามาไว้แล้ว เอามา intersect กับเซตนี้ซึ่งหามาไว้แล้ว จะเห็นว่ามันไม่ซ้ำกันเลยนะครับ เพราะว่าอย่างเช่นเนี่ย หนึ่ง สอง หนึ่ง สามเนี่ยไม่มี หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม นะครับ อันนี้ขึ้นต้นที่สอง แต่พอนี้ขึ้นต้นที่หนึ่งข้างหลังก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า ดังนั้น หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม ก็ไม่ซ้ำกับตัวไหนเลยในนี้ ต่อไป สอง สอง นะครับ อันนี้ขึ้นต้นที่หนึ่ง ดังนั้นไม่ใช่ สอง สอง อันนี้ขึ้นต้นที่สองก็จริง แต่ว่ามัน สอง สี่ สอง ห้า ไม่ใช่ สอง สอง ทำนองเดียวกันครับ สอง สาม ก็จะเห็นว่าไม่ซ้ำกับตัวไหนเลยในนี้ แสดงว่ามันไม่มีตัวซ้ำกันเลยนะครับ ดังนั้นก็คือสองเซตเนี้ย หรือหรือที่หามาไว้ข้างบนเนี่ยไม่ซ้ำกันเลย พอไม่ซ้ำกันเลยก็คือ intersect กันเป็นเซตว่าง เราก็จะเห็นว่าข้อนี้กับข้อนี้เท่ากันคือเซตว่างนะครับ แล้วก็เท่ากันโดยทั่วไปด้วยตามสูตรนี้ ก็เลยจบข้อสามนะครับ ต่อไปมาดูข้อสี่นะครับ โจทย์บอกว่าถ้า E คือเซตของ หนึ่ง สอง สาม และ R คือเซตของคู่อันดับ หนึ่ง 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 สอง สอง สาม สอง สอง สาม สาม สอง หนึ่ง แล้วจงพิจารณาว่า R เป็นความสัมพันธ์บนเซต E หรือไม่นะครับ เราก็นึกถึงนิยามนะครับว่าตัวเนี้ยนะครับ R เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์บนเซต E ก็ต่อเมื่อนะครับ R เป็นสับเซตของ E cross E นะครับ ในหนังสือเขาใช้ A ก็คือว่า R เป็นความสัมพันธ์บนเซต A ก็ต่อเมื่อ R เป็นสับเซตของ A cross A เนี่ย ส่วนถ้าเซตต่างกันก็จะเรียกว่า R เป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B ถ้า R เป็นสับเซตของ A cross B นะครับ ผมพูดซ้ำอีกรอบนะครับ เผื่อคนไม่ทันนะครับ ในหนังสือเราจะมี คำนี้นะครับ R เป็น ความสัมพันธ์บน A ถ้า R เป็นสับเซตของ A cross A แล้วก็ R เป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B ถ้า R เป็นสับเซตของ A cross B นะครับ นั้นในข้อนี้ก็คือเขาถามว่า R เป็นความสัมพันธ์บนเซต E หรือไม่ แล้วก็แค่ตรวจว่ามันเป็นสับเซตของ E cross E หรือไม่นะครับ E cross E ก็คือเอาพวก หนึ่ง สอง สาม จับคู่กันเองเนาะ นั้นถ้า E cross E นะครับ มันก็จะเป็นอะไร หนึ่งจับคู่กับหนึ่งก็คือคู่อันดับ หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม แล้วก็จะมี สอง หนึ่ง สอง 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 สาม แล้วก็ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สาม นะครับ อย่างเช่น หนึ่ง หนึ่ง ก็คือเอาหนึ่งจับคู่กับหนึ่ง หนึ่ง สอง ก็คือเอาหนึ่งจับคู่กับสองนะครับ สอง สาม ก็คือเอาสองจับคู่กับสามตรงนี้ สอง สอง ก็คือเอาสองจับคู่กันเองตรงนี้ สาม สาม ก็คือตรงนี้ สาม สาม สอง หนึ่ง ก็คือเอาสองจับคู่กับหนึ่งนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าสมาสมาชิกตัวในนี้นะครับ คู่อันดับทุกตัวในนี้มันอยู่ใน E cross E เราก็เลยสรุปว่า R เป็นสับเซตของ E cross E จริงนะครับ ก็เลยจบข้อสี่ ดังนั้นคำตอบก็คือว่าจงพิจารณาว่า R เป็นความสัมพันธ์บนเซต E หรือไม่ แล้วก็บอกว่าเป็นนะครับ เป็นความสัมพันธ์บนเซต E เพราะว่าเนี่ยเราก็อธิบายไปว่า E cross E เท่ากับเท่าไหร่ก็นั่งหาตรงๆแบบตะเกียนะครับ ที่เราทำมาเยอะแล้วว่า E cross E หายังไง แล้วเราก็แสดงว่าเนี่ยสมาชิกทุกตัวใน R เนี่ยนะครับ มันอยู่ใน E cross E ก็จบแค่นั้นนะครับ ต่อไปมาดูข้อห้านะครับ ข้อ สี่ จบแค่นี้นะครับ ไม่ได้เขียนละ ต่อไปมาดูข้อ ห้า นะครับ บอกว่าให้ A เนี่ยคือเซตของ ศูนย์ สอง สี่ แล้วก็ B คือเซตของ ศูนย์ หนึ่ง สอง และ R เป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B นะครับ กำหนดโดย x y อยู่ใน R เมื่อ x มากกว่า y แล้วเขาบอกว่าจงเขียน R แบบแจกแจงสมาชิก แล้วก็จงเขียน R แบบบอกเงื่อนไขของสมาชิกนะครับ ก่อนก่อนเฉลยนะครับ ถ้าตรงนี้มันเล็กไปเนี่ย ก็กดขยายดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขยายให้ดูแล้วกันเนาะ อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยว แต่ที่จริงโจทย์พวกนี้มันจะอยู่ในหนังสือเรียนของสสวทอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าใครมีหนังสือเรียนเนี่ยก็ดูในหนังสือเรียนประกอบด้วยก็ได้นะครับ โอเค ผมเฉลยต่อเลยนะครับ ขอขอย่อก่อนนะ โอเค ข้อ ห้า นะครับ A มี ศูนย์ สอง สี่ แล้วก็ B มี ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็ R เป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B ก็คือ subset ของ A cross B นะครับ ที่มีสมบัติอะไรว่า x y อยู่ใน R ถ้า x มากกว่า y นะครับ นั่นก็คือจับคู่ x y โดยที่เอาตัวหน้าเยอะกว่าตัวหลังนั่นเองนะครับ ดังนั้นก็คือ แจกแจงสมาชิกนะครับ A cross B ก็คือเนี่ยพวกจับคู่มี ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง แล้วก็ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สอง แล้วก็ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง นะครับ อันนี้คือ A cross B แต่ว่าสำหรับ R ก็คือเอาแค่บางตัวนะครับ เป็น subset ของ A cross B โดยเอาแบบไหน เอาแบบเนี่ยเลือกมาแบบนี้ ก็คือเอาตัวที่ตัวหน้ามากกว่าตัวหลัง ดังนั้น ศูนย์ มากกว่าตัวใดบ้างไม่มีนะครับ ศูนย์ ไม่ได้มากกว่าตัวไหนเลย ดังนั้นก็ไม่มีคู่อันดับพวก ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ต่อมาก็เอา สอง มั่งครับ สอง ถ้าถ้าจับคู่หมดก็คือ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สอง แต่เราจะจับคู่เฉพาะเวลา สอง มากกว่าตัวไหนบ้างก็ สอง มากกว่า ศูนย์ สอง มากกว่า หนึ่ง นะครับ เราก็จะเป็นอย่างนี้ สอง มากกว่า ศูนย์ สอง มากกว่า หนึ่ง ต่อไป สี่ ครับ สี่ มากกว่าตัวไหนบ้าง สี่ มากกว่า ศูนย์ สี่ มากกว่า หนึ่ง สี่ มากกว่า สอง นั้นก็ใส่มาให้หมดนะครับ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง นั่นเอง นี่คือ R อันนี้ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ส่วน ห้าจุดสอง ก็คือเขาบอกว่าจงเขียน R แบบบอกเงื่อนไขสมาชิกก็เขียนไปตรงๆเลยนะครับ ก็คือ x y นะครับ สมาชิกของ A cross B เพราะอันนี้คือความสัมพันธ์จาก A ไป B ดังนั้นก็เอามาจาก A cross B เอาตัวไหนมาบ้างก็คือเอาตัวที่ x มากกว่า y นะครับ ประมาณนี้นะครับ <coughs> โอเค ถ้าถ้าเกิดว่าโจทย์เปลี่ยนเล็กน้อยเนี่ย เช่นว่าแทนที่จะเอา x มากกว่ามากกว่า y เนี่ยเขาเอา x มากกว่าหรือเท่ากับ y เนี่ย มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เช่นสมมติผมตั้งใหม่นะ ว่า ห้าจุดสาม แล้วกันนะ ผมเอาแบบว่าความสัมพันธ์จาก A ไป B ที่ x มากกว่าหรือเท่ากับ y เงี้ยเราเราก็สามารถแจกแจงออกมาได้นะครับว่ามีอะไรบ้างก็คือ ศูนย์มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เนี่ยมันก็จะมีศูนย์ ศูนย์โผล่มา ต่อมาก็จะมี สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง แล้วก็สองมากกว่าเท่ากับสองนะครับก็ใส่เข้ามาด้วยแล้วก็สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง อะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างเพิ่มเติมเฉยๆนะว่าถ้ามากกว่าเท่ากับก็มันก็อาจจะมีเพิ่มมาบ้างอย่างนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเฉลยข้ออื่นๆก็จะอยู่ในคลิปถัดไปนะครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการติดตามเนื้อหาหรือว่าการเฉลยแบบฝึกหัดอันถัดไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ